ครับอยู่กับผมสแกลลี่บีในรายการบูนไอทิวิและนี่คือเกม a s s a s สซินคริสต์อีกพาร์ทหนึ่งนะครับตอนนี้เราอ่าเราก็มาดูเกมเพลย์หลากหลายนะเกมนี้คุ้มจริงๆผมก็จะโชว์ให้คุณดูเพราะนี่คือตอนเป็นคอร์เนอร์และขับแล้วเราได้ขับเรือด้วยนะนี่นี่มันนั่นไอตุส ไปไหนฮะให้กูไปไหนฮะให้กูไปไหนเอ้ยชนไหมนั่นอ่ะมาเลยมาเบ้ออุ้ยเอาทีเอาทีเอาแล้วเอาแล้ว ไายหลังสิครับพี่ไอ้เนี่ยนั่นโอ้ยเราโชว์เฟลเลยครับพี่ <laughs> โอเคเอาใหม่เอาใหม่ถ้าได้เสียงลมก็ขออภัยด้วยนะมันร้อนเราตามเข้าไปฮะอปเอาที่ เลฟปึ๊บไม่โดนอีกไม่โดนใช่ไหมนั่นอ่ะโอเคครับไปเลยฟูเซลวีอ้าวเฮ้ยไหนมาเอ e n อ้อมไปจัดการซะหน่อย ็ไม่ได้นะฮะตอนนี้คือข้างๆเรานะก็เจอแล้วอะไรอะมาสเตอร์เคนเวที่เราเคยเล่น oh, ชนไม่อย่าชนอย่าชนเอ,ยนอ,ยนอยน้ยเอ้ยจะชนไหมชนไหมว้าวไม่ชนด้วยครับแล้วนี่พ่อเราก็อยู่ตรงนี้นะ ทัฟเซลมันคืออะไรก็ไม่รู้นะในการทัฟเซลฟูลเซลเนี่ยมันก็คงจะเป็นการแบบว่าทับใบไอ้นี่มั้งเอ่อประมาณนั้นนะแล้วก็อะไีก็คือถ้ามีถ้าลมเห็นเส้นสีเขียวในแมปไหมฮะนั่นคือทิศทางของลมนะเราก็ปรับให้มันไปตาม ที่เราต้องการจะฟักว่าจะฟักได้ก็คือถ้าเกิดลมแรงอย่างนี้เราก็ปรับเป็นฟูเซลก็จะเร็วขึ้นแต่ก็มันจะมันจะไปตามอะไรวะเราต้องตามมันไปเน,นี่ยเราจะตามมันทำไมวะ มาสักกระเบือยังเรือลบมาได้เล่นทุกอย่างอ่ะขับเรือก็ได้ยังไงฮะเราจะไปยังไงฮะเราจะไปฮะปมันจะหนี มันจะหนีฟูเซลนี่คือภารกิจของเราคือตามคือตามมันไม่ทันใช่ไหมนะ,ะอโอเคก็ถ้าคุณได้มันจะสอนเรานะตอนที่เราเป็นคอนเนอร์ตอนหนุ่มนะเดี๋ยวมันตอนแรกมันจะมีให้สอนผมก็ไม่อยากแกสปอยมาก

น,นี่พังไปซะเฮ้ยเดี๋ยวะเนี่ย,ยพังไปซะนี่ได้แล้วหนึงล้ำ <h ums> นนะอะไม่พังหรอพังไปซะพังไปพังไปไม่พังโวย้ยพังสิโว้ย โอ้โหงแหงงแปลว่ากูเก่งขนาดนะั้นหนีทันเลยใช่ไหมตายเชิดโอ้โ,อโอหทางไปเซ่เออได้ล้มได้ตองแล้วโดนี่ สามที่สามเฮ้ยมึงอย่ามายุ่งกวับกูนะเอาไปเอาไปเอาไปแดกเซ่โอ้โหโหโหดูด้วยกู

เอาฟักยูเรือพังครับเปลครับเอาใหม่ฮะก็บอกแล้วผมให้ดูเกมเพีที่หลากหลายนะไม่อยากไปแล้วอะไม่อยากไปตรงนั้นแล้วอะรู้ว่ามันเป็นอะไรอะ ตายตาแม่งไม่ใช่หรอกผมเสียวมันผมเสียวว่าตายแล้วเลือดเหลือแค่นี้นบ้าบ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว

เอาไปเอาให้มันเต็มๆต็มนะให้มันเต็มเต็ม

ลงน้ำหมดโอ้บเหไม่ยขับเรือไม่เป็นเนี่ยเดสมอนเอ้ยคอร์เนอร์มึงต้องมาให้กูเหนื่อยเนี่ยฮะเอาแม่งแม่งโดนซะดีดีว่า

rồi mấy, Này, giết đồ. Thế, bay, bay. Ủa, quả trả đai ra โอ้เพลงอลังการมามาเรือมาเรือต้องเป็นของกู เฮ้ยมึงจะไปไหนวะจะบอกนะว่าพอมึงทำอย่างนี้กับมันเหนื่อยกูอีกอะต้องมาเล่นให้มึงใช่ไหม่ะอ่ะ,อะต้องมาเล่นให้มึงใช่ไหม,มน,นั่นไงใช่เลยเหนื่อยกูอีกาพ่อมึงเนี่ยอะไรเนี่ยพ่อมึงอ่ะฮะ บาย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 ฆ่าให้ครบสาตัวสินะ เออมานี่มานี่มึงมานี่ ถ้าไอพวกนั้นได้สามตัวเดี๋ยวไงต่ออืมเกิดอะไรขึ้นลือิ What has Church done with the cargo? I like, it's been quite an adventure. Let me tell you. Working my way through your nasty little tricks and traps. Clever! Some of them anyway. I'll give you credit for that. No! Like, no! We came here for a reason. Different reasons, it seems. Uh. where the supplies you stole มึงอะไรลงไปนรกแมัดบอกให้กูไปนรก Uh, on the island beyond her. Awaiting oh, pickup. But you've no right to it. It isn't yours. No. Not mine. Those supplies are meant for men and women who believe in something bigger than themselves. Who fight and die that one day they might be free from tyranny such as yours. <laughs> Are these the same men and women who fight with muskets forged from british steel who bind their wounds with bandages sewn by british hands how convenient for them we do the work they reap the rewards you spin a story to excuse your crimes as though you're the innocent one and they the thieves it's all a matter of perspective there is no single path through life that's right and fair and does no harm. Do you truly think the crown has no cause? No right to feel betrayed? You should know better than this. Well, dedicated as you are to fighting templars, who themselves see their work as just. Think on that the next time you insist. Your work alone befits the greater good. Your enemy would beg to differ and would not be. the cause. The time has come, the time has come for us